สวัสดีค่ะ พบกับสเฟลานะคะ เช้านี้นะคะสเฟลาก็ได้เข้าไปเช็คนะคะ ในช่องของพระพารวยบุญนะคะ ก็มีคนส่งข่าวว่ามีการดูดคลิปนะคะ กลับไปเป็นส่วนตัวส่วนตัวอีกครั้งนะคะ ทีนี้สเฟลาก็เลยเข้าไปเช็คนะคะ หลังจากที่คุณอัจฉริยะนะคะ ได้ แฉ ขบวนการ อขอทานนะคะ หรือว่าขบวนการเปิดรับบริจาคอะไรแบบนี้ ซึ่งก็กล่าวถึง แครอทนะคะ หลายๆคนก็อาจจะคิดถึงพระพารวยบุญก็ได้นะคะ ก็เลยเข้ามาสังเกตการที่ช่องพระพารวยบุญอีกครั้งนะคะ หรือว่าพระพลนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นดังที่เห็นนะคะ ก็คือไม่มีคลิปเหลืออยู่แล้วนะคะ งานนี้จะเหมือนกับที่คุณอัจฉริยะพูดหรือเปล่านะคะว่าเออ มีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือเปล่ากับคดีน้องชมพู่อะไรแบบนี้นะคะนะคะ ยังไงทุกๆท่านก็เขียนคอมเมนต์กันมารัวๆนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องปิดคลิปไปเป็น private ด้วยนะคะ ก็ยังไงซะวันนี้สุภลาก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ